การประปานครหลวงมีหน้าที่ผลิตน้ำประปาสำหรับการอุปโภคบริโภคในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ทั้ง3จังหวัดสามารถเข้าถึงน้ำประปาที่มีคุณภาพอย่างเพียงพอและทั่วถึงปัจจุบันมีโรงงานผลิตน้ำหลักสีแห่งในฝั่งตะวันออกและตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาโดยในฝั่งตะวันออกประกอบด้วยโรงงานผลิตน้ำบางเขนและโรงงานผลิตน้ำสามเสนและฝั่งตะวันตก ประกอบด้วยโรงงานผลิตน้ำทนบุรีและโรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์เนื่องจากปริมาณความต้องการใช้น้ำประปาฝั่งตะวันตกสูงกว่าปริมาณความสามารถในการผลิตน้ำของโรงงานทั้งสองแห่งประกอบกับการประปาะคนครหลวงมีนโยบายให้บริหารจัดก,การน้ำประปาจากฝั่งตะวันตกมาเสริมปริมาณน้ำในฝั่งตะวันออก กรณีเกิดปัญหาลิ่มความเขมรุกกล้ำแม่น้ำเจ้าพระยาโดยการก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำเพื่อที่จะส่งน้ำไปยังฝั่งตะวันออกจึงเป็นที่มาของการดำเนินการโครงการปรับปรุงกิจการปราปาแผนหลักครั้งที่9กาการก่อสร้างถังเก็บน้ำใสขนาด80,000ลูกบาศก์เมตรที่สถานีสูบจ่ายน้ำบางพลีเพื่อให้สามารถรองรับและกระจายน้ำจากฝั่งตะวันตกในอนาคตโดยการส่งน้ำผ่านระบบอุโมงค์ไปยังถังเก็บน้ำใสที่สถานีสูบจ่ายน้ำบางพลี พื่อแจกจ่ายน้ําได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้สถานีสูบจ่ายน้ําบางปลีเปิดใช้งานเมื่อปีพุทธศักราช2549โดยมีถังเก็บน้ําใสเดิมขนาด40,000ลูกบาทเมตรหากก่อสร้างถังเก็บน้ําใสใหม่ขนาด80,000ลูกบาทเมตรในปี2570แล้วเสร็จจะมีบทบาทสําคัญในการสร้างความมั่นคงด้านการประปาช่วยให้การส่งจ่ายน้ําเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพลดปัญหาการขาดแคลนน้าในฤดูแลง้งรวมทั้งช่วยกระจายน้ําได้อย่างทั่วถึง เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการทั้งภาคครัวเรือนและภาคอุตสาหกรรมรองรับความต้องการใช้น้ําของพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการปัจจุบันมีการสูบจ่ายน้ําประปาให้แก่ผู้ใช้น้ําประมาณ400,000ลูกบาทเมตรต่อวันงานก่อสร้างถังเก็บน้าใสขนาด80,000ลูกบาทเมตรที่สถานีสูบจ่ายน้ําบางพลีตั้งอยู่ที่อาเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการโดยมีกลุ่มบริษัทประกอบด้วยบริษัททีมคอนซัลติ้งเอนจิเนียริ่งแอนด์แมจเมนต์จำกัดมหาชน และบริษัทโปรเกสเทคโนโลยีคอนซัลแทนจำกัดเป็นผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างภายใต้สัญญาเลขที่ SDSV ขีด901ดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัทชิโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรัคชั่นจำกัดมหาชนภายใต้สัญญา G ขีด BP ขีด9ระยะเวลาดำเนินการก่อสร้าง780วันสำหรับงานก่อสร้างถังเก็บน้ำใสขนาด80,000ลูกบาศก์เมตรที่สถานีสูบจ่ายน้ำบางพลีพร้อมงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วย งานก่อสร้างโครงสร้างของถังเก็บน้ำใสขนาด80,000ลูกบาศก์เมตรงานเชื่อมต่อรางน้ำออกของถังเก็บน้ำใสเดิมและถังเก็บน้ำใสใหม่ท่อต่อขยายท่อส่งน้ำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง2,500ม mm. ิลลิเมตรงานจัดฐาและติดตั้ง m o t o r ร์ไล b ์บัตเตอร์ a ฟลวาลขนาด2,500ม mm. ิลลิเมตรพร้อมบ่อวาล์วแชมเบอร์ wow งานจัดหาและติดตั้งมอเตอร์ไลส์บัตเตอร์ฟล e วาลขนาด1,200ม mm. ิลลิเมตร งานก่อสร้างอาคารเก็บจายโซเดียมไฮโปโคลรไรต์คอรีนน้ำงานจัดหาและติดตั้งระบบจ่ายสารคอรีนปลายสายงานจัดหาและติดตั้งระบบไฟฟ้าและระบบควบคุมงานจัดหาและติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดงานก่อสร้างและปรับปรุงถนนรอบโครงการการก่อสร้างโครงการดังกล่าวมีขั้นตอนการก่อสร้างที่สำคัญสองส่วนได้แก่งานก่อสร้างถังเก็บน้ำใสและงานวางท่อส่งน้ำ งานก่อสร้างถังเก็บน้ำใสดำเนินการดังนี้ผู้รับจ้างจะต้องดำเนินการปรับปรุงคุณภาพดินเหนียวอ่อนในระดับตื้นก่อนการดำเนินการก่อสร้างสําหรับพื้นที่ที่จะก่อสร้างของโครงการเพื่อเพิ่มกำลังรับน้ำหนักของดินให้สามารถรับน้ำหนักบรรทุกข,ของเครื่องจักรได้การก่อสร้างระบบป้องกันดินพังโดยปักชีตพาย ทั้งนี้เพื่อลดผลกระทบต่อโครงสร้างถังเก็บน้ำสายเดิมและโครงสร้างข้างเคียงอาจใช้วิธีการตอกเข็มพืชเหล็กแบบไซเลนไพลแมสต์ตอดในงานตอกเสาเข็มด้วยการประปานครหลวงต้องการลดผลกระทบและความเสียหายต่อโครงสร้างถังเก็บน้ำสายเดิมและโครงสร้างข้างเคียงในพื้นที่ก่อสร้างที่จำกัดอีกทั้งเพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนจึงใช้การตอกเสาเข็มสปันไายด้วยวิธีการตอกเสาเข็มชนิด a อ p ล e ูเ with final Drive ซึ่งเป็นวิธีที่ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนเพียงเล็กน้อยต่อพื้นที่โดยรอบ เมื่อทำการตอกเสาเข็มแล้วเสร็จทำการขุดดินให้ได้ระดับต่ำกว่าพื้นล่างของถังเก็บน้ำใสโดยในระหว่างการขุดดินจะต้องติดตั้งค้ำยันชั่วคราวเพื่อป้องกันไม่ให้ดินเคลื่อนตัวเมื่อขุดดินได้ตามที่กำหนดแล้วทำการสกัดหัวเสาเข็มให้ได้ระดับตัดหัวเสาเข็มตามที่กำหนดพร้อมทั้งตรวจสอบตำแหน่งและรายละเอียดของเสาเข็มเดิมทำการถมทรายหยาบบอดอัดเทคอนกรีตหยาบทำการติดตั้งเหล็กเสริมและเทคอนกรีตพื้น แล้วทำการก่อสร้างผนังและเสาภายในถังเก็บน้ำใสจากนั้นทำการก่อสร้างฝาถังเก็บน้ำใสโดยการติดตั้งนั่งร้านติดตั้งแบบหลอ่อติดตั้งเหล็กเสริมและเทคอนกรีตพร้อมทั้งก่อสร้างทางลาดขึ้นถังเก็บน้ำใสเมื่อง,งานโครงสร้างแล้วเสร็จจะทำการติดตั้งระบบท่อข้อต่อและอุปกรณ์ควบคุมต่างๆต่อไปงานวางท่อส่งน้ำดำเนินการดังนี้ทำการตอกเสาเข็มเพื่อรับแท่นคอนกรีตสำหรับท่อส่งน้ำ ทําการขุดดินและสะกัดหัวเสาเข็มให้ได้ระดับตามที่กำหนดทําการถมทรายหยาบบดอัดจากนั้นทําการเทคอนกรีตหยาบและก่อสร้างแท่นรับท่อส่งน้ำทําการถมทรายปรับระดับและวางท่อส่งน้ำพร้อมทั้งติดตั้งเข็มขัดรัดท่อการต่อเชื่อมท่อส่งน้ำแต่ละท่อนใช้วิธีการเชื่อมท่อเหล็กและทำการทดสอบรอยเชื่อม เมื่อวางท่อแล้วเสร็จทำการทดสอบระบบป้องกันการกัดกร่อน c o โล o ั i o n Control) ชนิดแค h o d i ิกโปรเทคชันตามที่กำหนดซึ่งจะต,ต้องดำเนินการโดยผู้เชี่ยวชาญมีประสบการณ์เกี่ยวกับระบบนี้โดยเฉพาะเมื่อทดสอบระบบดังกล่าวเรียบร้อยแล้วทำการถมทรายบดอัดและปรับพื้นที่โดยรอบโครงการต่อไป เมื่องานก่อสร้างถังเก็บน้ำใสขนาด80,000ลูกบาทเมตรแล้วเสร็จจะช่วยขยายการกักเก็บน้ําใสได้มากขึ้นเพิ่มเสถียรภาพในการสูบจ่ายน้ําเพื่อให้ประชาชนได้รับน้ําสะอาดสำหรับอุปโภคบริโภคอย่างทั่วถึงตามมาตรฐานของการประปานครหลวง การประปานครหลวงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะช่วยรองรับความต้องการใช้น้ำของพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและบรรเทาปัญหาลิ่มความเค็มรุกล้ำในช่วงฤดูแลง้งตลอดจนช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมและกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อการพัฒนาที่มั่นคงยั่งยืน